คุณหมอคะ ปัจจัยอะไรที่ส่งผลต่อการดูดซึมแคลเซียมของร่างกายบ้างคะ
7 ปัจจัยที่มีผลต่อการดูดซึมแคลเซียมของร่างกาย อย่างที่1เลยคือชนิดของแคลเซียม แคลเซียมแต่ละชนิดแต่ละฟอร์มดูดซึมได้ไม่เท่ากัน อย่างที่2คือความเป็นกรด เวลาที่ทานแคลเซียมเนี่ยถ้าเราทานพร้อมอาหารจะมีกรดในกระเพาะช่วยเนาะ เพราะฉะนั้นความเป็นกรดเนี่ยจะทำให้ดูดซึมแคลเซียมได้เพิ่มขึ้น ถ้าเรากินแคลเซียมพร้อมอาหารการดูดซึมจะทำได้ดีขึ้น อย่างที่3คือระดับวิตามินดี ถ้าระดับวิตามินดีสูงการดูดซึมแคลเซียมก็จะดีขึ้นตาม อย่างที่4คืออายุนะครับ อายุที่มากเกิน30ไปการดูดซึมแคลเซียมจะแย่ลงเรื่อยๆ สัมพันธ์กับวิตามินดีด้วยแหละ เพราะว่าวิตามินดีในอายุที่สูงขึ้นนั้นสามารถสังเคราะห์ได้ลดลง อย่างที่5 ถ้าเราทานอาหารมีปริมาณฟอสเฟตเยอะๆ เวลาฟอสเฟตในปริมาณสัดส่วนที่เยอะมากไปจะทำให้การดูดซึมแคลเซียมนั้นแย่ลง อย่างที่6คือความต้องการของร่างกายเรา เช่นคนท้องเนี่ยจะมีความต้องการของแคลเซียมสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเวลามีความต้องการแคลเซียมสูงการดูดซึมจะดีขึ้นตามไปด้วย ข้อที่7ก็คือการทานแคลเซียมน้อยๆแต่แบ่งทานหลายๆครั้งจะทำให้การดูดซึมดีกว่าที่ทานปริมาณสูงๆทานเพียงครั้งเดียวนะครับผม